สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้เราจะมาชง Vodka กัน เอ้ยไม่ใช่ดิขอโทษทีเราจะมาชง Martini กันนะแต่ว่าเป็น sweet version นะครับ ไม่ใช่เป็น extra dry version จะเป็น Vodka Martini นะครับ แล้วก็ปกติเขาจะคนแต่ว่าผมไม่คนเพราะผมจะ ขอเป็นเขย่านะครับ เป็น shaken but not stir ถ้าง่ายๆก็เป็นสไตล์เจมส์บอนด์นะฮะซึ่งเป็น Martini ที่ใช้วันนี้เป็น Martini Bianco เท่าที่เห็นเนี่ยเอาจะหวานขึ้นมานิดนึง นะครับ แล้วถ้าใครสนใจใครอยากรู้ว่า Martini Bianco นี่คืออะไร มันคือ vermouth นะครับ ที่จะมีส่วนผสมของ herb เยอะกว่าตัวอื่น แล้วก็ Vodka ที่เลือกใช้นะครับ เป็นฟินแลนเดีย Vodka ซึ่งมาจากฟินแลนด์ แล้วก็ที่เลือกใช้ฟินแลนเดีย Vodka เนี่ยเพราะว่าฟินแลนเดียมันเป็น Vodka ที่ ไม่มีกลิ่นฉุนมาก แล้วก็ กลิ่นแอลกอฮอล์ไม่แสบไม่แรงจนแสบจมูกมากทำให้ดื่มง่ายขึ้นนะครับ เพราะอย่างที่รู้กันว่าค็อกเทลหลักๆ แล้วเนี่ยจะเป็นอะไรที่ หนักนะครับค่อนข้างจะ แรงนะครับ เอาละวันตะกี้ผมแช่แก้วไว้แล้ว นะก็เดี๋ยวเอาแก้วใส่น้ำแข็ง แล้วก็เท เวอร์เมาส์ใส่ลงไปสักหน่อยนึง ไม่ต้องสนใจนะครับว่ามันจะเป็นยังไง พอได้เวอร์เมาส์ปุ๊บ เกลี่ยเวอร์เมาส์ให้ทั่วแก้วเพราะว่าเราต้องการแค่กลิ่นอายมัน นะ ตอนนี้แก้วนี้ก็ เทเวอร์เมาส์ออกเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตามด้วย การใส่ น้ำมันหอมระเหยของเปลือกมะนาวไปสักหน่อยนะครับ เพื่อให้รสชาติ ไม่ใช่เพื่อให้ความหอมมันเพิ่มขึ้นนะ กินง่าย สไตล์นี้ผมชอบเอาเปลือกมะนาวนะครับ มาเทรอบ มาเทที่ริมของขอบแก้ว มาเทที่ขอบแก้วนะครับ ตรงที่จะโดนปากนั่นเอง เอาละได้ไปสองอย่างแล้ว ตอนนี้แก้วเราก็พร้อมขอบแก้วแล้วก็มี น้ำมันหอมระเหยของผิวมะนาว มาเรามาดูกันสำหรับต่อไปนะครับ ฟินแลนเดีย Vodka แน่นอนที่เป็นพระเอกของวันนี้ ใส่ไปเลย บ้านเราเขาจะเรียกเป็นเป๊กนะครับ แต่ผมขอเรียกเป็นออนซ์แล้วกัน1ออนซ์คือ30มิลนะฮะ ก็จะใส่ วันนี้เอาสักประมาณ2ออนซ์กว่าแล้วกันนะฮะ2แล้วนะ อีกครึ่งหนึ่ง โอเค ทั้งหมดก็เป็น75มิล พอดีพอดีซึ่งปกติแล้วเนี่ยเหล้าแก้วหนึ่งก็จะใส่ สมมติว่าถ้าให้ชงเหล้าแก้วหนึ่งก็จะใส่เหล้าแค่30มิลนะครับตอนนี้ก็ได้ละ Vodka ได้เข้ามาแล้วนะ อ่ะแต่ขาดเป็นมาตินี่ได้ไงถ้าไม่ใส่เวอร์เมาส์ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องใส่ เวอร์เมาส์สักหน่อยนึงผมชอบใส่สักนิดเดียว สำหรับผมแล้วไม่ชอบเอาเยอะ นะฮะ โอเคครบ2อย่างตบตูดด้วยน้ำแข็ง อย่าลืมนะครับแก้วนี้เป็นแก้วแรกที่ผมใส่ vermouth ทิ้งไว้แก้วนี้คือไม่ใช้แล้วนะเททิ้งไปได้เลย เรียบร้อย แก้วนี้นี่ริน เตรียมน้ำแข็งไว้ ใส่เข้าไป ปกติ ทั่วไปก็จะเป็นแบบที่ต้องมาคนนะแต่ว่าสำหรับผมมาขอเขย่าวันนี้ เขย่าก็จริงครับ เอาละค่อนข้างเย็น สุดยอดใช้ได้ มาตินี่เนี่ยสมัยก่อนค่อนข้างฮิตมากเพราะจะเป็นค็อกเทลที่ไว้กินกันหลังเลิกงาน5 โมงเย็น6 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยหลังเลิกงานมันก็ ดื่มมาตินี่สักแก้วหนึ่ง ชื่นใจก่อนกลับบ้านนะครับเป็นการพักผ่อนของ ฝรั่งเขา ที่ค่อนข้างจะถือว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย ดื่มแก้วนึง2 แก้วสักนิดหน่อย เอาแค่แบบพอชิวๆไม่ใช่กินจนเมาแบบว่าดื่มเท่าไหร่ต้องเมาทุกทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นี่เป็นการแบบว่าดื่มเพื่อการสุนทรีนะครับตอนนี้ผมได้เข้ามาแล้วนะออกจะเป็น cloudy นิดนึงนะ เท่าที่เห็น cloudy ก็คือว่ายังไม่ใส ให้ดู เห็นไหมครับ ไม่ต้องห่วงนะแป๊บเดียวมันคงซิบ ก็จะตบตูดด้วยบีบมะนาวลงไปเล็กน้อย ปื๊ด กล้องตกซะงั้นนี่ทำไม โอเคถึงไหนแล้วได้มะนาวไปนิดหน่อย ก็เกือบได้กินแล้วนะครับ ตามด้วย lime twist ไอ้ lemon twist สักนิดนึง พอชิวๆแค่นี้เองเราก็ได้มาตินี่1แก้ว เอาไว้ชิลหลังเลิกงานสำหรับผมนี่ผมก็เพิ่งเลิกงานนะครับ โอเค เชิญดื่มครับทุกท่าน สุดยอด วันนี้ลาก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ